สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเว็บเบื้องต้นนะครับ ซึ่งก็จะขอยกเป็นกรณีศึกษานะครับ ก็คือเว็บไซต์ประวัติส่วนตัว ครับ ซึ่งผมก็ได้ list หัวข้อที่จะ มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 20 หัวข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะได้ 1 เว็บไซต์นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์แบบ basic ขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะได้หน้าตาลักษณะเช่นนี้ก็คือเกิดจากการที่เราได้เรียนนะครับ แล้วก็ได้ ออกแบบไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบนเนอร์นะครับ ส่วนของ footer นะครับด้านล่าง แล้วก็ส่วนของการนำ button image ต่างๆ มาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็มีการนำโปรแกรมอันหลากหลายนะครับ เข้ามาช่วยเพื่อให้ เว็บไซต์ของพวกเราเกิด ความน่าสนใจนะครับ ดึงดูดคนเข้ามาดูเว็บของเรานะครับ ซึ่ง ก็จะมี หน้าตาลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็สมมติว่าผม คลิกที่ประวัติส่วนตัวก็จะเป็นประวัติส่วนตัวขึ้นมานะครับ ประวัติการศึกษา ความสามารถพิเศษอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็จะถือว่า เป็นแบบ ขั้นพื้นฐานนะครับ ไม่เชิงกับลึกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็จะ มาเรียนรู้ว่าอ๋อ ถ้าหากว่าเราต้องการทำเว็บไซต์ลักษณะเช่นนี้ หรือเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ เราจะมีหลักในการทำเว็บไซต์อย่างไรนะครับ ซึ่งเราก็จะ เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ในหัวข้อต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็จะเริ่มพา ทำตั้งแต่หัวข้อแรกนะครับ ยัน หัวข้อสุดท้าย แล้วก็จะสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่า เมื่อเราทำไปแล้วนะครับ เมื่อเราทำไปแล้ว เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอามาปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกอย่างไรบ้างครับ ซึ่งหัวข้อนี้ผมก็จะได้เท้าความให้ได้ รับฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อแรก ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ